โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นั่นเองนะผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี ที่สองนะผมเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะผมผมได้แบบทิ้งห่างแบบโคตรๆเลยนะคือผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะคือผมอันนี้คือผมสร้างไว้นะคือ อี พี ที่แล้วเราได้สร้างน้ำพุตรงนี้นะผมแล้วก็ทำแบบเออเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะผมก็มีประมาณนี้เนาะก็ส่วน อี พี นี้นะผมเราก็จะมาดูความสำเร็จที่เราทำไปแล้วนะครับก็คือนี่เลยเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆสวนเพื่อที่จะทำให้มันเป็นรั้วนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกอะไรต่างๆนะผมซึ่งผมก็ได้ปลูกเป็นข้าวตอนนี้นะครับก็มาเก็บเกี่ยวข้าวกันนะครับโอเค มาผมก็จะปลูกไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่คืออันนี้คือผมขุดเองนะอันนี้คือผมไม่ได้โกงอะไรเลยนะครับก็แบบทำแบบ เอาชีวิตรอดแบบเอาชีวิตรอดเลยอ่ะเออ <laughs> ไม่ได้แบบเสกไม่ได้อะไรเลยนะ คืออันนี้ผมจริงจังเลยนะทำแบบจริงจังเลยนะโอเคก็โอเคเป็นไงเป็นไงสวนสวนของผมนะผมก็มีประมาณนี้นะผมก็เออรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ เราได้เมล็ดพืชมาเยอะแยะเลยนะครับเพื่อที่จะปลูกนี่ผมไปเจออ่าไอตรง spawn ไอของ เอ็น พี ซี ไอพวกซอมบี้พวกอะไรนะเออผมได้แอปเปิลทองมาด้วยนะครับคือดีมากๆเลยนะตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะครับนี่นะครับตอนนี้ผมได้ทำเป็นตรงนี้เป็นแหล่งน้ำ Infinity นะผมวันนี้ก็ทำไปใน อี พี ที่แล้วแล้วนะก็มีอัปเดตใหม่มาก็คือบ้านตรงนี้ของผมนะผมก็ได้ทำเป็นบ้านข้างในนี้ก็จะเป็นเออมีไอตัวโคมไฟห้อยอยู่ตรงนี้มีไฟรอบๆนะผมตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะผมเป็นห้องเล็กๆนะครับนี่เป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อตัวของบ้านนะผมก็ตอนนี้ยังไม่ใส่กระจกเนาะอันนี้ก็จะเป็นอของที่ผมไปฟาร์มมาได้นะครับก็มีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับคือโอ้โหเยอะมากนะผมคือ เดี๋ยวผมขอเอาหมวกเก็บไปก่อนคือผมฟาร์มเยอะมากนานมากผมกว่าจะได้ของแต่ละชิ้นนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมจะเอาเอ่อวันนี้เราจะออกมาเดินทางกันนะครับผมจะเอาไอ ของที่จำเป็นหลักๆก็คือมีดินมีน้ำนะผมเพื่อที่จะเผื่อผมตกนะอันนี้คือเอ่อเตาที่มันเป็น smoker อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อ repair นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับนะครับผมก็อันนี้ที่จริงผมจะทำเป็นประตู Nether เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะผมแต่เออผมเอ่อไม่รู้วิธีการทำไอ้บล็อกตัวนี้อ่ะเออคือมันทำยากมากนะก็ต้องใช้ลาวานะผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ผมไม่มีแหล่งน้ำอ่าแหล่งลาวา infinity นะแหล่งลาวา infinity มันน่าจะทำได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ผมได้ไปล่าแกะมาค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุหลังบ้านของผมเองนะครับก็โอเค อี พี นะผมผมเอ่อ อี พี นี้ผมจะไปเอ่อออกเดินทางนะผมเพื่อที่จะหาของนั่นเองไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะผมก็มาดูกันอันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่เลี้ยงสัตว์ของผมแต่ยังไม่มีสัตว์สักตัวเลยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าฟาร์มหินนะครับนี่เป็นฟาร์มหินนะครับนี่ผมทำไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหินเพื่อเปิดดูนะครับโอเค เราขอปิดบ้านไว้ก่อนนะครับ ก็บ้านก็ยังไม่มีกระจกเลยนะผมก็ซอมบี้สามารถเข้าได้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับนี่ที่ทิ้งขยะจะเป็นที่ตรงนี้นะครับผมก็ เออยังไม่ทิ้งยังไม่มีอะไรทิ้งนะครับคือเออผมไม่รู้ว่าถ้าเอา pickaxe กับ pickaxe ใส่กันมันจะอ๋อถ้าไอเอา pickaxe ใส่กันเนี่ยมันก็แบบ pickaxe ที่ใกล้พังแล้วก็ pickaxe ที่ใกล้พังมันก็จะแบบอ่าออกมาเป็น pickaxe ที่ดีขึ้นนะผมไม่รู้ว่าจะบอกว่าว่ายังไงนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องตักน้ำไปด้วยนะครับเผื่อตกจากที่สูงนะครับ ก็ หินตรงนี้หินผมก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วน้ำมันเป็นอะไรครับเนี่ยเฮ้ยมัน bug ทุกคน เออทำไม bug เออโอเค ครับเฮ้ยพูดจนเอ่อมืดเลยเหรอนี่เรายังไม่ได้ออกเดินทางเลยนะครับโอเคแล้วเราขอนอนก่อนนะครับเฮ้ยดูข้างบนนั้นสวยงามมากนะดูดิมีต้นไม้อยู่ข้างบนหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวเราขอนอนก่อนดีกว่านะครับเพื่อที่เราจะออกเดินทางไปภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมจุดประสงค์ของผมก็คือการไปหาทรายนะผมเพื่อที่จะมาทำกระจกที่บ้านนะครับผมในตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ผมได้อัปเกรดตัวของผมเป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับใช้แต่ของเหล็กนะครับ โอเคทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะแต่เราจะออกเดินทางกันก่อนเราจะออกเดินทางผมขอเออจำพิกัดของบ้านของเราไว้ดีกว่านะผมก็โอเคพิกัดของเราดูที่ตรงไหนดูที่แกน x y z ผมด้านซ้ายนะผมเป็นสี่ เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด สามแล้วก็เอ่อจำแค่ไอแกน x กับแกน z ก็พอนะผมแกน x แกน y ดิเออจำแค่แกน x แกนกับแกน y ก็พอนะผมสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะผมประมาณนี้นะครับก็โอเคนะผมเราจะออกเดินทางไปที่ฝั่งนี้นะผมเพราะว่าเหมือนว่าฝั่งนี้ตอนแรกๆมันจะเป็นฝั่งเกิดแล้วนะผมแล้วผมก็เจอบ่อลาวาบ่อหนึ่งนะไม่รู้ว่ามันเป็น infinity หรือเปล่าผมจะไปเอาบ่อลาวานี้มาทำเป็นประตูเอ่อประตูไปนรกกันนะครับโอเคนะครับเราก็ออกเดินทางกันเลยนะครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้มันน่าจะยาวนานมากเลยนะเฮ้ยตรงนั้นเป็นป่า jungle ว่ะทุกคนตรงนั้นเป็นป่า jungle ครับเดี๋ยวผมขอถือโล่ไว้กับตัวดีกว่านะเผื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นอ่าตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำที่ผมน่าจะยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับ โอเค นี่น้ำมีประโยชน์นะผมสามารถทำให้เราเออขึ้นที่สูงได้อย่างง่ายได้นะครับน้องๆก็โอเคเราก็จะมาสำรวจเฮ้ยมันไม่ใช่ป่า jungle นี่หว่าเออผมดูผิดว่ะโทษทีนะครับทุกคน <laughs> โอเคตรงนี้มีแกะนะครับมีแกะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับก็ปล่อยปล่อยมันไปนะก็พอดีผมล่ามาเยอะแล้วนะครับก็เออเฮ้ยตรงด้านซ้ายเมื่อกี้เหมือนเห็นเป็นอะไรสักอย่างนะผมเหมือนเป็นแบบเอออะไรสักอย่างนี่แหละเออก็ อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่ผมเคยมานะแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรอยตัดไม้นะผมก็น่าจะเป็นที่ที่ผมเคยมาแหละก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูข้างบนกันดีกว่ามาโอ้โหตก <laughs> ตกอีกก็โห อะไรครับเนี่ยมาดูที่ข้างบนกันเลยนะครับดูซิมองสูงๆนี้ว่ามันจะเอ่อมีอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ ผมจะเดินทางไปฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเออผมกลัวหลงเหมือนกันนะ ก็แต่เราไม่หลงเพราะว่าเราจำพิกัดมาแล้วนะครับ โอเคเราก็จะเดินทางต่อกันเลยนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากการตามหาดินทรายนะครับผมเพื่อที่จะเอามาทำเป็นกระจกบ้านของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะออกเดินทางไปฝั่งนี้เลยนะครับเฮ้ยแถวนี้มันมีอะไรถ้ำเยอะแยะเลยวะทุกคน เนี่ยแถวนี้มันมีแบบถ้ำมีอะไรเยอะแยะเลยนะ ซึ่งผมยังไม่มาสำรวจดีกว่านะผม เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือดินทรายนั่นไงเจอแล้วทุกคน เฮ้ยตกใจเสียงวัวนะครับ ผมเจอดินทรายแล้วทุกคน นี่ไง เป็นไงเป็นหาดทรายเล็กๆนะครับ ก็เราจะขุดทรายกันนะครับ เราจะขุดไปเยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นเอ่อกระจกบ้าน เฮ้ยทำไมผม ทำไมผมจมน้ำวะ เออเมื่อกี้ทำไมผมจมน้ำวะทุกคน เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เราขุดทรายดีกว่านะครับ ขุดทรายไปนะครับ นี่มันเป็นแบบเหมือนเราดำน้ำอ่ะเออ ปึ๊บ แต่ผมว่ามันขุดข้างใต้นี่มันทรมานมากเลยนะ ผมมาขุดแถวนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราดำน้ำขุดนะผมมันจะขุดช้านะครับ เราก็เลยมาขุดบนบกดีกว่า เพื่อที่มันจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ คือผมเห็นเอ่อในฝั่งฝั่งนี้นะผมเอ่อคือฝั่งที่เราเกิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นฝั่งไหนนะ แต่เอ้ยตอนนี้ผมเจอทะเลทราย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ทะเลทรายดิ เป็นน้ำนะผมเป็นน้ำเป็นทะเลเลยนะครับ ออกทะเลไปแล้ว ตอนนี้โอ้โหแถวนี้ทรายเยอะมากครับเฮ้ยเป็นเหมาะกับการที่เราจะเอาไปทำกระจกจริงๆนะครับโอ้โหเยอะเกินนะครับ คือแต่มันไม่ใช่ทะเลทรายนะ แต่เป็นแบบเหมือนหาดทรายอะไรทุกอย่างนะครับ โอเค เราได้กระจกน่าจะเพียงพอแล้วนะผมสำหรับดินทรายที่เราจะเอาไปทำกระจก เราก็เดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ ซึ่งบ้านของเรานั้นก็เจ็ดสี่เจ็ดใช่ไหม ถ้าที่จำได้ก็คือเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งห้าห้านะครับ เดี๋ยวเราขอกด เอฟ สาม นะครับ เจ็ดสี่ เอ้ย สี่เจ็ดสี่ เออ สี่เจ็ดสี่ นะครับ ไม่ใช่เจ็ดสี่เจ็ดนะผม เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อเหมือนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่เป็นหนึ่งห้าห้านั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ตั้งห้าร้อยกว่าเลยนะ คือไกลมากนะ เดี๋ยวเราขอเออเดินทางไปดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ก่อนเดินแล้วก็มาสำรวจแถวนี้ด้วยนะครับ เผื่อเจออะไรที่มันแบบน่าพิศวง ฮือฮือ มีอะไรครับเนี่ยตรงนี้ ผมเป็นหน้า เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผา เฮ้ย ตก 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 อืม อืม จำเป็นต้องใช้ที่ขุดนะครับ มีเสียงไก่แถวนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ต้องการเนื้อเท่าไหร่เพราะว่าผมฟาร์มมาเยอะแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อภูเขานะผมภูเขาเหมือนว่ามันจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะ เพราะว่าบ้านเราอยู่แถวแถวภูเขานะครับ อ่า ก็ ก็จะปากลัวไปตอนนี้ เฮ้ย เหมือน เฮ้ย ทุกคน เหมือนเจออะไรตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันเหมือนอะไรมีอะไรสักอย่างนะผม เป็นประตู เป็นประตูประตูนะครับ เหมือนเจออะไรสักอย่างแล้วทุกคน โอ้โหเฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคน เหมือนเสียงพ่อมดหรือเปล่า เออใช่ทุกคนเสียงพ่อมดว่ะอยู่ไหนวะ ออกมาสิ <laughs> อยากไฟมากนะผม ตอนนี้อยากไฟกับพ่อมดมากแต่ เหมือนเราจะเจออะไรสักอย่างนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ นี่ไง เฮ้ยเป็นเหมือนประตูเป็นเหมือนประตูนะครับเป็นเหมือนประตูที่เราที่จะพาเราไปเออนรกนะครับเดี๋ยวเราขอขุดขุดไอ้ตรงนี้ก่อนขุดได้ไหมมันขุดแตกไหมทุกคนเฮ้ย มันเป็นประตูไปนรกนะครับผมที่ตอนนี้ผมขุดไม่ได้ว่ะทุกคนมันต้องเออใช้ที่ขุดเพชรหรือเปล่านะครับที่มันจะขุดแบบเร็วๆนะครับคือตอนนี้ของผมมันยังไม่ได้ enchant ไม่ได้อะไรเลยนะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีครับโต๊ะ enchant แล้วนะครับตอนนี้คือมันเป็นเหมือนประตูนรกแบบแตกออกมาเออเราเลือกขุดดีกว่าเนี่ยเห็นไหมเหมือนเป็นประตูนรกเหมือนมีอะไรมาบุกนะครับตรงนี้ขอขุดดูข้างล่างมีอะไรไหมไม่น่ามีนะครับแต่เออช่างมันนะครับเฮ้ยตรงนี้มีกล่องดูดิของที่เราได้ชุดเกราะ ชุดเกราะทองนะครับโอ้โห แล้วก็ได้ obsidian มาด้วยนะครับผมในตรงนี้ก็มีบ่อลาวาเฮ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตักน้ำลาวาไปละกันนะ โอเค เหมือนเราจะได้ของดีนะครับเหมือนเจอของดีนะครับดูสิมาดูพิกัดของมันสินะครับดูพิกัดดิ เอ่อสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเลยนะครับสี่ร้อยสามสิบเจ็ดโอเค ก็ถือว่าเออดีเลยทีเดียวสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เราจำจุดไว้นะผมเผื่อเราได้มาแบบเออเผื่อเราอยากแบบมี obsidian เยอะๆนะเราก็จะมาเออเอามาต่อให้มันสำเร็จนะแต่ผมคิดว่าเอาไปต่ออยู่บ้านดีกว่านะครับ แต่ผมอยากรู้วิธีการขุดขุด obsidian ให้มันแบบเร็วๆอ่ะเออมันต้องทำยังไงมันต้องใช้เออของ enchant หรือเปล่านะครับคือตอนนี้ผมยังไม่มีของ enchant เลยนะผมผมก็จะ enchant ที่อ่าที่ขุดของผม pickaxe นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอกลับบ้านก่อนนะผมเพราะว่าผมต้องไปทำกระจกที่บ้านก่อนนะครับตอนนี้นะผมมาอ่ามาเจอสิ่งที่น่าตื่นเต้นเอาซะแล้วนะผมคือตอนนี้เราต้องไปบ้านก่อนนะครับเรายังไม่มีเวลามาแบบเออไปเที่ยวอะไรเฮ้ยจิ้งจอกจิ้งจอกทุกคนเฮ้ยมีมาจิ้งจอกแถวนี้ด้วยเลยเฮ้ยตรงนั้นเหมือนเป็นไฟอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นตรงที่ผมเคยมาหรือเปล่ามาดูสิเป็นทอสไหมเออใช่นะผมเป็นทอสน่าจะเป็นตรงที่ผมเคยมาแหละ นี่ไงบ้านผมเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ คืออยู่ใกล้บ้านผมมากนะ โอเคเราจะกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่แบบ มหัศจรรย์อย่างนี้อยู่ใกล้บ้านเราได้ยังไงนี่อันนี้คือผมปลูกต้นไม้ไว้นะผมเป็นต้นโอ๊กหรือต้นอะไรนี่แหละเอามาไว้รอบๆตรงนี้นะครับโอเคผมก็เลยจำได้นั่นเองว่าตรงนี้เป็นบ้านของผมเอง นะครับมา เราได้แบบของมาใช้แบบเป็นของทองนะครับเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคเออมี obsidian ด้วยนะครับแล้วก็มีของอะไรเยอะแยะนะครับตอนนี้ เออผมก็จะเอาน้ำเอ้ยเอาน้ำลาวานะผมไปเทไว้ที่พื้นตรงนี้นะครับนี่แล้วก็จะได้ เออ ส่วนของ เอ่อตรงพื้นของประตูไปเอ่อนรกแล้วนะครับเออประมาณนั้น นะครับโอเคเราขอนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวซอมบี้เกิดนะครับผมเดี๋ยวมันจะมาบุกบ้านเรานะครับเพราะว่าเรายังไม่มีกระจกนะครับมันสามารถเข้ามาได้นะครับโอเคเอ้ยเจอของที่เออเป็นประตูอะไรสักอย่างนะผมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายากไหมนะแต่เฮ้ยอันนี้ผมเผาเผาเหล็กไว้โอเค เตาเผาของเราเราจะเผาเออไอ้เจ้าทรายนะผมเพื่อที่จะเอาไปทำ เออเขาเรียกว่าอะไรวะกระจกเออโอเค ผมใช้เป็นก้อนถ่านนะครับก้อนใหญ่เลยโอเคเราก็จะรอมันเผาให้เสร็จก่อนนะผมเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะผมทำทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออคือตอนนี้ผมต้องการกระจกที่เป็นแผ่นเล็กๆนะครับถ้าเราเอาแผ่นใหญ่เนี่ยมันจะเปลืองนะครับทำยังไงวะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูก่อน มันมีมันดีที่มีคู่มือนะครับก็กระจกแผ่นเล็กๆเอ่อต้องใช้โอ้โหเยอะเลยนะผมต้องต้องใช้ทั้งหกอันนะผมตอนนี้เรามีแค่สองอันเองนะผมเดี๋ยวเรารอตอนที่มันเผาเสร็จกันดีกว่านะผมเดี๋ยวผมขอสร้างเออเตาเผาเพิ่มเติมนะผมเพื่อที่จะได้เผาเร็วขึ้นนะครับโอเคมาอีกหนึ่งเตานะครับแล้วก็เอาทรายเข้าไปอีกนะครับก็ไอตัวของถ่านตรงนี้ก็มันเผาหมดอยู่แล้วแหละเออคือมันเยอะเกินนั่นแหละ คือก้อนถ่านเนี่ยมันเผาได้เยอะมากนะผมก็โอเคแล้วเราจะรอตอนมันเผาเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูที่มันเอ่อไปดูตอนที่เผาเสร็จกันเลยดีกว่านะผมไปเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เผากระจกได้เยอะพอสมควรแล้วนะเราก็จะเก็บมาทำเป็นกระจกบ้านกันเลยนะผมซึ่งเอ่อตรงนี้ผมจะเอาเป็นกระจกที่ค่อนข้างที่จะตันหนานะเพราะว่าเอ่อมันแบบเป็นแบบเป็นช่องเดียวอ่ะเออมันไม่จำเป็นต้องแบบใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรใช้แบบเออ <laughs> ผมพูดไม่ถูกอ่ะมันจำเป็นต้องแปลงเป็นกระจกบางก็ได้นะครับเออมันแบบ ไม่จำเป็นต้องสวยอ่ะเออเอาง่ายๆคือตรงนั้นมันไม่ไม่จำเป็นต้องทำสวยก็ได้นะครับโอเคตรงนี้เราก็จะใส่เป็นกระจกที่ค่อนข้างที่จะเออเป็นกระจกบางนะครับเพื่ออ่าความสวยงามนะครับโอเคมาดิปึ๊บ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  อ่าตอนนี้กระจกบ้านเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็มีแค่เท่านี้คือการทำกระจกนะครับกระจกเรากระจกบ้านเรามีเท่านี้นะผมก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายแต่เราแบบเผาไว้เยอะเลยทีเดียวนะแล้วก็จะเอาไปใช้ในโอกาสหน้าอีกนะผมโอกาสอื่นนะครับซึ่งตอนนี้เกาะผมก็ยังเป็นเกาะเออ เป็นเกาะเหล็กอยู่นะผมยังไม่ทำเป็นแบบ enchant อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าโต๊ะ enchant มัน craft ยังไงนะครับนี่เลยต้องการเพชรหนึ่ง สองนะครับแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งนะผมหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ obsidian อีกห้านะผมอีกสี่ดิเออสี่ดิไม่ใช่ห้านะครับก็ผมยังไม่รู้เลยว่า obsidian เนี่ยมันใช้อะไรขุดได้นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ที่ขุดเพชรไม่งั้นก็ที่ขุดเหล็ก enchant นะครับผมเพราะว่ามันใช้เวลาขุดค่อนข้างที่จะนานนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเออไปขุด obsidian ตรงประตูตรงนั้นดูนะผมแต่ตอนนี้คือมืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราขอนอนก่อนนะครับก็นอนไปนะครับโอเค นะผมก็ถ้าเราไปขุด obsidian ตรงนั้นมันต้องใช้เวลานานมากนะผมดังนั้นเราเอาไว้คลิปหน้านะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้เอ่อสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สองก็คงมีเท่านี้นะผมถ้าใครชอบนั่นแหละเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมจะพูดวนทำไมเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะผมขอบคุณครับ